สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยไทยทุกท่านครับ เอฟ ซี พอพารวยครับ ปกติเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ในเดียวครับ พบกันในรอบของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันจันทร์มีลาวพัฒนานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่เฮงที่ปังทั้งสี่หน่อยและไทยออมสินในรอบวันอาทิตย์ที่ สิบหก นะครับ โอ้โห ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ ปังปรุเยน่าดูเลยครับ มาสรุปไปทาง สี่หน่อยรอบวันที่ สิบหก นะครับ เฉพาะกิจบนมา สี่ศูนย์หก ล่าง สามสี่ พิเศษครับ บนมาตอง สาม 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 ล่าง สี่ สาม สาม ล่าง สาม บน ปกติครับ ห้า สี่ หก ล่าง เก้า หนึ่ง ปิดท้าย วี ไอ พี เจ็ด เก้า หนึ่ง ล่าง ศูนย์ แปด โอ้โห เป็นไงฮะ ศูนย์แปด ก็เจาะให้เนาะ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ตรงๆนะครับ สี่สามสามสี่ สองสองตัวก็ในตัวเดียวแม่ เป็นไปได้พลิกลงมา แต่นี่น้อยใจมากเลยเล่นอย่างนี้เลยครับ ตองสาม แม่รอบนี้ผิดไปตัวเดียวจริงๆเลยแม่ สมองสั่งอย่างหนึ่งแทงอย่างหนึ่งเงึด <laughs> ก็ขออภัยในเด่นรอบนะครับ มาสองรอบเนาะแต่เด่นวันนี้มารัวๆเลยนะครับ สองแปดเก้าหก มาหมดทุกตัวเลยนะฮะ เอ้าก็อย่าพลาดนะครับ ห้ามพลาด เด่นรอบไอ้เด่นวันเนี่ยนำไปใช้กับหุ้นทุกรอบหุ้นนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นำไปใช้ได้เลย เฮงแน่นอนนะครับ อ้าวมาปิดท้ายด้วยรัฐไทยเป็นไงฮะ โอ้เป็นไงออมสินออมสินเจาะไม่แตกเนาะ แต่เด่นไทยเด่นไทยมาหมดเลยเนาะทั้งศูนย์ทั้งห้าทั้งหนึ่งมาหมดเลย ออมสินก็มาทั้งห้าทั้งเจ็ดแต่เจาะไม่แตกเนาะอ้าว สูตรเม็ดเดียวก็วิ่งรูดหนึ่งปังปุริเยไปอ้าวขอแสดงความยินดีคนคนที่ที่ปังเนาะเจาะไม่แตกแต่รูดแตกนะครับอ้าวตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดว่ากันใหม่งวดหน้าจ้า มาดูแนวทางสี่นอยมัดรวมประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อย่าลืมนะครับสูตรเจาะพิฆาตสี่นอยและลาวพัฒนารอบวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ สายเบิ้ลนะครับยังปลอบใจเช่นเคยครับ ใครยังไม่ปังก็วันนี้มาเนาะ ยังให้สอง สองกับห้า ห้านะครับสายเบิ้ลเนาะเด่นรอบก็วางให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะทั้งวิน ทั้งวินทั้งตรงรอบก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับ ส่วนชุดนอกตารางนะครับเด่นวันเมื่อวานนี้มาดีมากเด่นวันเข้าทุกตัวเลยวันนี้ก็ ให้ไว้นะครับเด่นวันห้ามพลาดห้ามเผลอได้เดียวดูเด่นวันประกอบเด่นรอบนะครับยังไงก็ปังนะครับ ส่วนที่ชื่นชอบในนอกตารางก็ติ๊กให้ให้หมดแล้วเนาะนอกตารางให้เจ็ดเจ็ดหกหกนะครับสายเบิ้ลยังไงก็ห้ามพลาดกันไว้เนาะอืมยังอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับสำหรับฮานอยไม่มีใครคาดเดาได้เลยเมื่อวานมันยังมาตองสามให้เห็นละนะครับ ส่วนลาวพัฒนาแนวทางลาวพัฒนาครับเลขไหลสองสามหนึ่งนะครับอ้าวสายแปลงสายแปลงเลขก็ห้ามพลาดนะครับ จับวางให้สองเก้าศูนย์หนึ่งอ่านะครับ เจาะอ่าเจาะเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสามห้าหนึ่งกันสี่ห้าเนาะ สามตัวก็ให้ห้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์อ้าวรับรองปังแน่ๆสักชุดหนึ่งลาวพัฒนานะครับปังแน่นอน เบิ้ลสี่สี่กันไว้นะครับสำหรับสายเบิ้ลเนาะถ้ามันจะมาจริงๆช่วงนี้มันเบิ้ลบ้าระห่ำเหลือเกินลาวนะครับ สี่ตัวให้สองชุดแบบนี้นะครับชอบแบบนี้ ถนัดแบบนี้นะครับก็ลองดู ใครตราใครชอบก็ตามทั้งสี่เนาะทั้งสี่ตัวแล้วก็ได้ตัดเล่นสองตัวด้วยนะครับ ชุดสามตัวสองตัวชุดสามตัวสี่ตัวตัดเล่นสองตัวเสมอนะครับแอดกำชับตลอดเนาะอ้าว ขอให้เฮงให้ปังทั้งสี่นอยและลาววันจันทร์เนาะ ก็เฮงปังเด้อจะได้ปลอบใจสำหรับ สาวกไทยที่อกหักนะอ้าวปังปุริเย่พี่น้องสวัสดีครับ